นะครับผมก็หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ กันอีกแล้วนะครับผม ครับผมก็เป็นไงบ้างครับวันนี้ใครไปลอยกระทงบ้าง ครับผม ก็ผมก็ได้ไปนะแต่ไม่ได้ไปลอยนะไปเที่ยวเฉยๆ เที่ยวในงานเขานะครับผมก็มา วันนี้แล้วสินะที่อาร์เซนอลเราจะ เตะกับลิเวอร์พูลนะครับผม ก็มารอดูนะครับว่าผลจะเป็นยังไง นะจ๊ะ ก็มาลงแรงกันดีกว่า ก็ผมว่านะน่าจะอาร์เซนอลน่าจะชนะนะดูจากทรงละ <laughs> ดูจากทรงแล้วทรงอะไรวะ ไม่รู้ทรงอะไรแต่ผมว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะชัวร์ๆก็มาเจอกับไอ้เชี่ยนี่สกอร์แพ้มันพอๆกับเราเลย นะครับผม เป็นทีมอะไรเอ่ย ไอ้เชี่ยนี่ใครวะไม่คุ้นเลยไม่คุ้นหน้าเลย เดี๋ยวมันดูดิ ใครอะบัลลักอ๋อ มิเชลบัลลักฟูเชลซีนี่เอง จัดแผนแบบ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไปยืนสุด map เลยไม่ไม่ไปยืนตรงนู้นเลยวะ <laughs> ไปยืนสุดจอเลยเหี้ย มา วันนี้ผมไปปรับเทคนิคมาใหม่นะปรับมั่วๆแบบปรับเองเลยไม่ได้ดูอะไรใครเลยนะ มาลองเล่นดูว่ามันจะเฟี้ยวหรือเปล่า อย่างชี้อะไรเทคนิคเก่าๆแบบกองหน้ามันไม่ค่อยวิ่งอะไม่รู้ทำไม มาตอนนี้ผมมี เจ็ดพัน ล้านแล้วนะขาดไม่กี่ล้านก็จะได้เบอร์แคมละ ขาดประมาณสองสองสามพันอะราคามันแบบขึ้นขึ้นลงลงนะเบอร์แคม ตำนานแบบมันไม่ค่อยมีขายด้วยไง ไป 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 บุกมาแล้วไง
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
บุกมาแล้วไง บุกมาแล้วไงไปอองลี
เปิดลูกนี้มาได้สวยเลยครับ
อองลี อองลีโอ้ย
สุดยอดมากนะครับเป็นเซฟที่
ฟูลทีมเชลซีเนี่ยผมเจอโคตรบ่อยเลย ถ้าใครย้อนลองไปย้อนดูไม่เชื่อ เนี่ยเป็นสิบยี่สิบคลิปเนี่ยเจอประมาณโอ้โห
ทิโมแวร์เนอร์ เอดานอซา
เจอเกือบทุกคลิปอะพูดง่ายๆมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอฟูลเชลซีนะ
บอลกลับไปที่เอดานอซา
เชลซีเนี่ยปีแบบ ที่มันคว้า ยู ซี แอล อะ
ทิโมแวร์เนอร์
คว้าแชมเปี้ยนลีกอะ
พยายามที่จะเจาะแนวรับแล้วก็หาโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปให้ได้ครับ
โอ้ยดาวิดลุยไอสัตว์ช่วยทีมเก่าปะเนี่ย ช่วยทีมเก่าแล้วโดนแล้ว
เอเดนอาซาทำได้ครับ
โดนแล้วกู เก้านาทีไอสัตว์ดาวิดลุยเล่นกูแล้ว
เป็นลูกยิงที่เฉียบขาดสุดๆครับบอล
ดูดิ โคตรเฮี้ย
เสียบประตูเข้าไปเลยนะครับ
อย่างเฮี้ยเลยดาวิดลุย ได้อยู่ ได้อยู่เอ้า
เขาเล่นได้ฉลาดเลยครับ
ได้อยู่
ผู้ตัดสินไม่เป่าหยุดเกมนะครับเขาก็อาจจะเห็นว่าเป็น
โอ้ เป่าดิ สวย น่าจะส่งโอเค เปิดมาไม่ทันไรก็ล่อกูแล้วอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ เอาอีกแล้วปะเนี่ย เอาอีกแล้วปะเนี่ย แม่งทีมมันยิงไกลโคตรดีอ่ะโอ้โห
แล้วก็ไปตรงกลางแล้วส่งลงมาเลยครับอันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โดนอีกแล้วนะครับผม ลูกไกลๆนายประตูเราก็เออแดงนะ ไอ้เหี้ย ล่อกูไปแบบโอ้โห เอาดิเอาดิ ดูดิดีใจแบบเป็นชั่วโมงละ เอา เอา ควายปะเนี่ย ดีใจสองชั่วโมงครึ่งได้สัตว์เมื่อกี้ มาลองดู ชี้ละโอ้โห
ที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับเดี๋ยวเวลาออก
ไป ลุงลุงไอ้สัตว์
นิดนึงครับ ให้เสียบอลไป
ไอ้เฮียเล่นเฮียเฮีย เหมือนลุงข้างบ้าน แอคชาลี่ว่ะวิ่งก็ไวอยู่นะ แต่เชี่ยนี่มันไวกว่า
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
เอาดิแวนเนอร์ โอเคไปไป ไปปีแรด ปีแรด โอ้โห อะไรวะโอเค
ได้ทดเวลาในครึ่งแรกนี่สามนาทีครับ
เฮ้ย โดนอีกแล้วไง
ทิโมแวร์เนอร์
ตีโบ
วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะปักบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าส่งลูกนี้หลุดไปได้มีโอกาสลุ้นประตูทันที
อย่าเพิ่งเป่า อย่าเพิ่งเป่าโอ้
และก็หมดเวลา
เย็ดแม่เอ้ยไม่มีวัวผสมเลย
ดูเกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
มาครึ่งหลัง ไม่มีวัว มีแต่ควาย
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
โอ้โห ไม่เป่าว่าจังหวะแบบนี้ เนี่ยไอ้เหี้ยโดนมันยิงลูกง่ายๆนะครับผมแล้วยิงคืนยากด้วย
เฟร์นันโด ตอเรส
เราไม่มีบ้างวะลูกง่ายๆกับเขาเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย
ทิโมแวร์เนอร์
เอามันดิ ฮาแวต
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
ฮาแวต โมงออกไปดิ เน็ตบ้าอะไรวะเนี่ย
เธียรี่ อองรี
ไปแล้ว
การโชว์ความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งโอ้โหเวล่า ก็เอาอยู่
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
เอาก็เฮียแล้วโอเคหนึ่งเม็ดก่อน
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
นะครับผมเรียกความมั่นใจก่อน
โอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆครับคุณอดิศร
ดีนะลูกนี้เป็นอองลีโมง
บางครั้งกองหลังก็ต้องพึ่งโชคบ้างเหมือนกันนะครับลูกบอลไปตกใส่เท้าคนยิงนะครับมันก็เลยเข้าประตูไปครับ
ถ้าเบิร์ดแคมโมงไอ้สัตว์กูไม่น่าจะได้ เวล่าผมให้แบบยืนแบบ ซี ดี เอ็ม เลยนะมันขึ้นขึ้นดีจัดอะ ขึ้นแบบส่งอย่างเดียวอะ
พยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลัง
ไม่ใช่ขึ้นขึ้นมาช่วยเกมรับอย่างเดียวเลย ทุย ขึ้นมาช่วยเกมลุกไอ้สัตว์
แพ้ให้อย่างทางฝั่งตรงข้ามครับสามารถ
ขึ้นมาช่วยเกมรับคืออะไรวะ
ไปได้ครับ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
มีแต่ลงไปช่วยเกมรับ ไป เอมานูเอล เป๋อโอ้โหไป ไป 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 ไป
บอลผ่านมาได้กับซ้ายมืออย่างเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
ไป สวย ตีสามมือไปก่อน
วันนี้เราต้องพูดถึงสปิริตการต่อสู้ของทีมนี้เลยนะครับ
อย่างซวย
ตามหลังอยู่สองลูกแต่ตีเสมอได้แล้วนะครับ
มา จะจบยงอย่างไร <laughs> จะจบยงอย่างไรอะไรของกูเนี่ย จะจบลงยังไงนะครับผมก็ต้องมาติดตาม แต่ตอนนี้ตีเสมอไปแล้ว
เฉียบครับ จบสกอร์ได้เฉียบ
โดนอีกแล้วไง
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ยัง โอ้โห นายประตูแม่งยืนใจลอยจัดอะ ยืนใจลอยสัตว์ โดนยิงลูกไกลๆหลายครั้งหลายคราวละ คืน คืน คืน
โชว์จังหวะนี้ครับเหลือเชื่อครับ
คืน คืน
โรนัลโดลุยประตู
โอเค
แล้วลูกนี้แฮตทริกครับ
นำสองก่อนสองลูกนะครับบอกแล้วอย่าไปหมดศรัทธา
เป็นประตูของเขาอีกลูกหนึ่งแล้วครับ โอ้เป็นเกมที่
ขอหยุดเกมเลย
ดีที่สุดสำหรับเขาเลยครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ครับ
<laughs> อย่าหมดศรัทธาในตัวเองผมบอกคุณแล้ว
ตามที่เห็นนักเตะคนนี้ความเร็วสุดยอดจริงๆนะครับ
น่าจะออกนะครับ
มาครับผม
ลูกมัน
ก็เขาเปลี่ยนตัวแล้วนะ
ชนเสาเข้าไป เสาตัวหมดสิทธิ์
บอกแล้ว ผมบอกคุณแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด
เกมจะจบลงอย่างไร ก็ติดตามชม ตมตามชีดโดนแน่นอนลูกนี้ไม่ต้องถามหมอเลย
เฟร์นันโด ตอเรส คริสเตียโนโรนัลโด
หมอบอกว่าไม่โดนว่ะ
ตรงนี้ไม่เป็นประตูครับ
หมอบอกว่ายังไม่โดน โอ้ย ได้อยู่ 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 โอ้
เขาจะได้ทุ่มครับ
กดท่าผิดสูตรไอ้สัตว์ สูตรรู้เตียวเลยสัตว์ลูกนี้
ครับกองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ
โอเค แก้เกม แก้เกม ยิงไกลไปบ้างดิ
ก็เป็นโอกาสโล่งๆของเขาเลยครับ
อย่าสิ้นศรัทธาในตัวคุณเอง
ลูกนี้เป็นประตูครับ
เบิร์กแคมป์มันล่อเข้าให้แล้วไง
เขาให้ตัวเองอีกหนึ่งประตูนะครับต้องบอกว่าเกมนี้พวกเขา
ต้องอย่างนั้นสิครับ
ทำงานได้อย่างโดดเด่น
เอาสามลูกอองลียิงคนเดียวเลยนี่หว่า
เกมที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับและสกอร์ถึงตรงนี้
เพิ่งจะมาเห็นนะเนี่ย
ไม่พลาดกับการเป็นผู้ชนะแล้วครับ
อย่าไปสูญสิ้นศรัทธา
คริสเตียโนโรนัลโด
อย่าพึ่งโอ้โห
คริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ
นายประตูใจลอยจัดอะ ไอสัตว์มึงคิดถึงใครเนี่ย
เขาทำประตูได้นะครับโอ้โหถูกเปลี่ยนลงสนามไปต้องให้เป็น
คือแบบโอ้โห
super sub เลยครับ เหมือนว่าทั้งสองทีมจะพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่กันแล้วก็หวังที่จะยิงประตูกันให้ได้มากที่สุดนะครับ
แม่งโคตรใจลอยอะ ไป ไป
ใน
ไป
บอลออกข้างไปทาง
ไป ไป โอ้โห บางเบาเหลือเกิน
ผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน
ไป ปี โอเค
เอาละครับช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายแล้วครับตรงนี้
หมด ได้หรือยัง ไอสังครั้ง ไป โอเค เห็นไหม ผมบอกคุณแล้วอย่าไปสิ้นศรัทธาในตัวเองนะครับผมอย่างมันเลยช็อตนี้ ไปดูแมตช์สองกันดีกว่าครับผมไป มาครับผมเจอเป็นทีมอะไรทีมบาร์เซโลนานะครับ น่าจะฟูลบาซ่าแหละมีปิเก้มายืนอยู่ เกมเมื่อกี้โคตรมันอ่ะเออโดนไปเท่าไหร่นะ โดนก่อนสองเม็ดอะครับ มายิงยิงตามหลังเลย โอ้โหสามประสานมันน่ากลัวจัดๆไอ้เหี้ยเหยินน้อยเหยินใหญ่ แล้วก็มีริวัลโดด้วย เดี๋ยวมุมกล้องหาอะไรเนี่ย มา มาถึงก็เสียบอล ให้กาโพม ไป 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 อองลีก็เคยอยู่บาซ่านะครับผม ช่วงแบบช่วงพีคพีคอะ ไป โอ้โห วิ่งเปล่า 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 เปล่า เปล่า เอาดีว่ากองหลังเรายังเยอะอยู่สวย ไป ไปล้ำปะเนี่ย
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เอาไม่ล้ำว่ะ
แล้วลูกนี้เป็นการป้องกันประตูที่สุดยอดจริงๆครับ
ไม่ล้ำก็เอาดิครับ
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
นึกว่าล้ำ ถ้าสวยลูก ถ้ายิงเข้าลูกนั้นผมเอาจัดอันดับเลยนั่นน่ะ โอ้โห สวยจริงอ่ะลูกเมื่อกี้ ถ้าเข้านะ ผมไม่ได้กดปั่นไง ผมกดยิงธรรมดา โอเค มาก่อนหนึ่งลูกนะครับผม ไม่ทันไร
ตูโรวิดาว
ไม่ทันไร เราก็เอามาก่อนแล้วหนึ่งมาเลส มาแล้วสามประสานเขาได้จับบอลแล้วไง
ริวันโด เลี้ยงผ่านไปได้หนึ่งคนแล้วครับเอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้
แล้วอย่าให้มันเปิด ไป มันวิ่งละง่าย
บอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
ง่าย ง่าย สวย
เฮกเตอร์ เบลลิน
ไป เวล่า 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 สวย แทงแบบหลุด
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
มาลูกนี้ก็สองมาเลสไม่ต้องเม็ด
แล้วลูกนี้ยิงเลยครับ
ไม่ต้องมัด
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
จัดไป อย่าบอกว่าออกเกม
เอาละครับนี่เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้แล้วนะครับ
อย่าเพิ่งออกเลยดูดิเบิร์กแคมป์แทงอย่างสวยอ่ะ
ของเขาอย่าง
เดี๋ยวมันหยุดรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มา หวังว่าคงไม่ออกเกมหรอกมั้งใช่ไหมเออ เล่นกันไปหน่อย เมื่อกี้ผมยังชนะได้เลย อย่าไปเสียศรัทธา
เฮกเตอร์เบลลิน
บอกคุณแล้ว ผมบอกคุณแล้ว ว่าอย่าไปเสียศรัทธา
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้เลย
มันจะเปิด มันจะเปิด
เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว
มันจะเปิด
ริวันโด
โอเค
แล้วลูกนี้โอ้บอลชนคานครับแล้วก็ออกไปเลย
บอลยังเป็นใจ โรนัลดินเยิน ไป แย่งบอลเองเลยเลยโอเค ไป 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 อองลีอีกแล้ว
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
อองลีอีกแล้ว เกือบ
ไปไปได้นะครับ แต่ยังมีลุ้นต่อครับ
ไปยึกยักหนึ่งจังหวะ ถ้านายประตูมันไม่ออกมานี่ก็ไม่น่ารอดหรอก แต่ลูกนี้เตะมุมว่าไง ว่าไง เล่า เล่า เล่าขาว
เฮกเตอร์ เบลลิน
มา เอามาก่อน เอาบอล มาก่อน
จังหวะนี้ครับกองหลังสามารถที่จะ
กลัวเหรอก็มาดิ เบียริน ล่อมัน โอ้โห มาแล้วไง ของแท้ปะเนี่ย
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
แม่ประนอมหรือเปล่าลูกนี้ ของแท้ต้องแม่ประนอมนะเว้ย
มีลุ้นอยู่นะครับ
ของแท้ต้องแม่ประนอม
และลูกนี้เป็นประตู
ล้ำว่ะ ฮะ อดแดก
ลูกนี้เกือบจะเป็นโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูของพวกเขาแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าผู้ช่วยตัดสินถือว่ายังตาไวนะครับยกธงขึ้นมาว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับแล้วก็ดูแล้วก็ถือว่า
อดแดกครับ ผมบอกคุณแล้ว ฮะ มา
เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ
ครึ่งหลังจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่า
มาดูการแข่งขันกันครับ
ก็ไม่แน่ใจ โอ้โห โดนชนกาเดนเลยว่ะ กาเดนว่ะ เวล่าเรา โอเค ลุงเบิร์ก เลิกบุง โรนานดินเยิน โอเค ครั้งนี้ไม่ใจลอยแล้วนะ นายประตูเรา มันจับบอลห่างตัวจังว่า มันเอาจริงว่ะ
จังหวะที่เป็นโอกาสดีเลยครับ
นี่ของจริงนะเนี่ย ของจริงนะเนี่ยโอ้โห
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
แม่งเอาจริงว่ะ
แล้วก็เป็นประตูได้จากตัวสำรองอย่างนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่า
นี่ต่อให้ผมแล้ววะเนี่ย อย่างเซ็งเลย
ลงไปได้อย่างสุดยอดเลยครับเป็น super sub ไปเรียบร้อยแล้วครับ
มา ก็ลุ้นกันสู้กันต่อ
ก็ถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้
กองหลังยืนเยอะก็จริงแต่ไม่ทำหาอะไรเลย
เจาะจริงๆครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้
โดนปะเนี่ย โอ้โห
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลย
โอ้
โอ้ดราม่าจริงๆครับเกมนี้
แม่งยิงแบบง่ายๆอีกแล้วอ่ะ
ตามหลังสองลูกครับตอนนี้ตีเสมอได้ครับ
ทำไมกูยิงแต่ละลูกมันยากเย็นจังวะ
ต้องบอกว่านักเตะคนนี้มีความเร็วสุดยอดจริงๆนะครับสามารถทำประตูได้การเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับ
โอ้โห โลนาน โลแป๊บ
เอาละครับเข้าไปในเป็น
โลแป๊บกับโลนาน
ผู้รักษาประตู
โอเค
ทำได้ดีครับเซฟไปได้เอาละครับก็ถึงบอลได้ก่อนครับจะเป็นโอกาสเลย
เอา เออ ไป ไป ไป
เอาละครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่แน่นะครับว่าเกมนี้จะจบอย่างไรครับ
ไป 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 โอ้โห
ทั้งสองคนครับพยายามที่จะมาแย่งบอลกันอย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับ
เบียดสู้มันไม่ไหววะ
อีวานลาคิติช
แต่ก็อย่าไปสิ้นศรัทธาในตัวคุณ เอาก่อนลูกนี้ไม่ไหวนะครับผม หลุดไปกูโดนแน่นอน วิ่งมาจับกระเป๋าหลังแล้วแบบนี้ เออ แม่งดูอ้วนมันแข็งด้วยไง ไม่มั่นใจ
มันเป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับ
จับก่อนเออ
โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆ
ไป ไป เอา เอาดิ บอลไอ้เหี้ย ถึงดาวอังคารวะนะเมื่อกี้
ลูกนี้ทำได้
ไปแล้ว ไปแล้ว เอา กูก็นึกว่าจะวิ่ง ไอ้เหี้ย
คาดว่าจะทดสองนาทีครับ
ไปแล้วนี่แหละของแท้
เอาครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
แม่ประนอมยังไงเล่า
และ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
อย่าทิ้นศรัทธาในตัวคุณ ผมทำให้ดูไปสองเกม เฮ้ย ก็มา
ที่สวยหรูของพวกเขา
อองลีซัดคนเดียวปะเนี่ยสามเม็ดอีก
ขึ้นนำแล้วครับ
ไม่ใช่วะอ้าวคนเดียวนี่วะ
โอ้ประตูช่วงท้ายเกมแบบนี้สำคัญจริงๆครับ
คนเดียวสามเม็ดอีกแล้วนะครับ อองลียิงโคตรดีอ่ะ
น่าจะเป็นประตูที่ตัดสินเกมครับ
เดี๋ยวไปดูเปิดการ์ดกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมไป มาครับผมก่อนจากก็เหมือนเดิมนะครับ มาเปิดการ์ดกัน แต่อองลีนี่โคตรเทพไอ้เหี้ยถ้าได้ปีไอคอนนี่มันจะขนาดไหนวะ เออ เดี๋ยวมาเล่นกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ Glory of Golden นะจ๊ะ กิจกรรมเกลือเกลือของคนเกลือเกลือแบบเรา มา ล็อกอินให้เรียบร้อย ก็รับมาสองเหรียญ จัดไป รูปแบบที่สองเหมือนเดิมนะครับ ใช้ไปเลย เฮ้ย รอบนี้ไม่ได้อันนี้วะ ก็ไม่ต่าง เอ้ย มันเปลี่ยนปะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนนะ เมื่อวานไม่ใช่ไม่ไม่มีสามร้อยเอ็มใช่ปะ น่าจะเปลี่ยน ไอ้เหี้ย แม่งล่อกูอีกแล้วไง ดักเหลี่ยม มา เปิดของกันต่อนะจ๊ะ ไม่มีอะไรแล้วก็จะข้ามเหมือนเดิมนะครับ ขอเปิดอันนี้แป๊บหนึ่ง ไม่ต้องข้ามก็ได้นะ ผมว่าการ์ดไม่เยอะเท่าไหร่ ไป ปีฮอต ก็ได้นะ ปีอะไร เดินแบบนี้ไม่ต้องหลุนนะครับผม พี เอ็น จี สิบเก้า เอ็น จี เอาเปิดเก้าสิบก่อนแล้วกัน การ์ดไม่น่ามีลุ้นอะไรวะวันนี้ผมดูละ ไม่ค่อยเฟียว ไป ไอ้เหี้ยใครเนี่ย คาราสโก เทสโตโลตัสปะเนี่ย ไป ขอปี บี โอ อี ก็ได้นะ ก็ได้นะ บี โอ อี จริงๆในจากโรดิโก้ บวกสาม แปดล้าน ตั้งแปดล้านเนี่ย อันนี้ก็ไม่น่าได้ลุ้นอะไร มันออกแต่ปียี่สิบอ่ะ เออ เห็นไหม ออกแต่ปียี่สิบ มา เอามันดิ เอามันบ้างดิ ปี อี บี เอส จัดมา ขอแพงๆ อะไรเนี่ย เดินอย่างเดียวเลยอะ ควาเลสมา พลังเก้าเก้าเลยอะ ไอ้เหี้ย แต่ทำไมมันทุกถูก สองชิ้นอะ จัดไป สองอันเลย ต้องวิ่งแล้วมั้ง ดูจากทรง เอ้า เดินเป็นเต่า กันเทอร์ ไอสัตว์เชดนี่ เฮ้ย เอาเล่นได้ เอาเล่นไม่ได้ ไอ้เหี้ย เอฟ พี สิบห้า จะเอาเล่นทีมอาร์เซนอลไง ขอปีแคปบวกห้า ปีแคปบวกห้า ตัวต่ำสุดกูก็เอาแล้ว ขอปีแคปบวกห้า ปีแคปบวกห้า ปีแคปบวกห้า โอ้โห เอ็ม ซี ว่ะบวกห้า เชฟเชนโก้ปะเนี่ย ไม่ใช่อาร์เจนตินา ใครวะ มึงใครเนี่ย โอ้โห บวกสาม มึงใครก่อน มึงใครก่อนไอ้สัตว์ บาลุชชี่ ไอ้สัตว์ถูกยังกะขี้ เฮียเอ้ยขายแล้วกันนะจ๊ะ เออ นะครับผมก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้คลิปนี้อะไรล่ะไอ้เหี้ยพูดเป็นอะไรนะปากพูดลิ้นพันไปหมดละสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านั่นแหละ ก็ ถ้าโดนยิงสองสามลูกก็อย่าเพิ่งไปกดออกอะไรนะเราอาจจะชนะได้นะครับผมบอกเลยก็ นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมไปละบ๊ายบาย นะจ๊ะจ๊ะจ้า